เกิดมาเพิ่งได้เจอหิมะครั้งแรกก็วันนี้แหละ วันนี้ตองก็ตื่นประมาณ7โมงแต่งตัวออกจากที่พักก็ประมาณ9โมงค่ะแผนวันนี้จะไปต่างจังหวัดนะคะ
ค่ะ
เพื่อไปเจอหิมะเลยนั่งรถจากที่พักก็ประมาณ2ชั่วโมงครึ่งค่ะรถที่ขับมาก็จะเป็นรถที่เช่านะคะ
นั่ง ค่ะ
บรรยากาศก็คือเหมือนหลุดมาจากโลกการ์ตูนเลยอะคุ้มแล้วแหละที่เก็บเงินมาเที่ยวญี่ปุ่นช่วงหน้าหนาวตะวันมาที่นี่เพื่อเห็นหิมะโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
ที่นี่ก็จะเป็นสะพานแดงนะคะ
ที่
เป็นที่ยอดฮิตกันเลยก็มีค่าเข้าด้วยนะคะ
แล้ว
แนะนำว่าให้เตรียมเงินสดมา แล้วมองไปทางไหนมีแต่หิมะ มีต้นไม้แห้งๆ แต่แบบสวยมาก เป็นบรรยากาศเหมือนในหนังเหมือนในละครเหมือนในซีรีส์เลยอะใครที่อยากเห็นหิมะแบบนี้แนะนำให้มานอกเมืองนะคะ ในเมืองจะไม่มีเลย แล้วตามทางเดินก็จะมีหิมะตกด้วยค่ะ แต่ก็จะไม่ได้เยอะมันจะมีจังหวัดหนึ่งที่หิมะตกอารมณ์เหมือนแบบฝนตกอะรอบนี้ตะวันไม่ได้ไปแต่เพื่อนตะวันไปเพราะเพื่อนตอนนั้นพักต่อยาวๆเลย
แล้ว แต่
14 วันสามารถอยู่ที่นี่ได้ตลอด
มัน
24 ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่ามองไปทางไหนก็แบบสวยทั้งนั้นแบบสวยมากๆอะตะวันมาทั้งทีแล้วก็มาครั้งแรกก็เลยถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้เยอะมาก อากาศเย็นแล้วก็หนาวนะคะ แนะนำว่าให้เตรียมตัวมาดีๆ พวกถุงมือถุงเท้า หูใส่หัวอย่างเงี้ย ส่วนลุควันนี้ตองก็จะมาในชุดกางเกงวอร์มแล้วก็รองเท้าตัวเดิมเลยแล้วก็เสื้อสีชมพูตัวเดิม ส่วนเสื้อด้านในก็จะเป็นเสื้อไหมพรมสีขาว แต่ชั้นแรกเลยนะคะตองก็จะใส่เป็น Heattech เพราะว่าตองกลัวหนาวแต่อากาศก็คือหนาวจริงๆต้องเตรียมตัวมาดีๆเลยอยากไปอีกรอบจังเลยอะสัญญาว่าจะหาเงินไปให้ได้เนี่ยพอมีลมมาหิมะมันก็จะมีความแบบตกมาจากต้นไม้ feel แบบซีรีส์เกาหลีเลยคือที่ไหนก็ไม่รู้นะ
ที่นี่
search ว่าสะพานแดงญี่ปุ่นก็ได้ค่ะ มาเที่ยวญี่ปุ่นรอบนี้7คืนถือว่ายังไม่คุ้มเพราะว่ายังมีหลายที่เลยที่ตอนยังไม่ได้ไปเนี่ยคือเชื่อแล้วว่าทำไมคนคนหนึ่งอะชอบมาเที่ยวญี่ปุ่นหลายรอบมันมีที่ไปเยอะมากแล้วก็พวกสกินแคร์ก็คือถูกกว่าไทยแบบครึ่งหนึ่งเลยอะของกินขนมหวานแบบเนี้ยเหมือนที่ตอนกินอยู่อะคือโคตรอร่อยอะแบบอร่อยมาก
เพราะ ตอน คือ
มันเป็นสตรอเบอรี่วิปครีมใส่ขนมปังนุ่มๆคือแบบโคตรอร่อย